ครับ สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคน เป็นจั่งใดน้อ โชคหมานแน่นอนมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 1 แล้วครับ ครับ ก็สิ้นสุดไปแล้วนะครับเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยครับ ก็ตัวเลขที่แต่ละสำนักที่ช่องเชียงยาพาเลาะไปเอามาก็มีหลายสำนักเนาะครับเนาะ มีหลายอาจารย์ครับ เพิ่นก็ให้มาเด็ดๆ ทั้งนั้นแหละครับ แต่ละอาจารย์เนาะครับเนาะ ขอขอบพระคุณทุกอาจารย์นะครับเด้อ ที่เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ก็เผยแพร่ไปแล้วล่ะครับ ครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขงามๆ เข้าหลายสำนักอยู่ครับ ครับ อาจารย์ที่หามาเรื่อยๆ นำกันครับ ทุกอาจารย์ทุกสำนักแหละครับ อันนี้เป็น ครับ เบิ่งปู่กูแก้วกันครับ ครับ ปู่กูแก้วมาเพิ่นก็พลาดไปหลายงวดแล้วครับ งวดนี้เพิ่นเข้าเต็มๆ แล้วครับ เลขเพิ่นก็บ่หลายคู่เนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นให้ 3 กับ 1 ครับ วิ่งบนครับ เพิ่นก็จับมา 31 ก็เข้า 91 เต็มๆ เนาะครับเนาะ ครับ 3 กับ 1 ครับ ของอันนี้ปู่กูแก้วครับ สำหรับช่องเชียงยาครับ ติดตามเพิ่นมาเรื่อยๆ ครับ เอานำเพิ่นมาเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ซอยสร้างหอระฆังนำเพิ่นครับ เป็นยังบุญอยู่ เลขเพิ่นเข้าเต็มๆ แล้วครับ เพิ่นให้บน 3 กับ 1 ครับ ล่างก็ 0 ตัวเดียวครับ ก็จับคู่มาให้ก็ 31 91 แหละครับ มันก็เข้า 91 เนาะครับเนาะ มันก็ไปออกล่างครับ ล่างเป็นล่าง บนเป็นบนครับ ก็มันไปออกอยู่บนครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขบนล่างก็เลขน้อยครับ เลขน้อย เลขน้อยคู่เฮาก็จับไปตามนี่แหละครับ เฮาก็ต้องเล่นคูณบนคูณล่างคือเก่าเนาะครับ ครับ ลอตเตอรี่ครับ หาลอตเตอรี่เบิ่งครับ อันนี้เป็นเลขปู่กูแก้วเด้อครับเด้อ ครับ ปู่กูแก้วครับ ของเพิ่นงามๆ มากครับ ครับ ก็สิไปซอยสร้างศาลานำเพิ่นล่ะครับ ครับ อันนี้ครับ อันนี้เป็นเลขหลานชายเมืองอิสราเอลล่ะครับ เลขหลานชายเมืองอิสราเอลเนาะครับเนาะ ครับ ครับ 20 งวด 30 งวดเลย ผมว่าบ่พลาดจักเทื่อล่ะครับ สำหรับเลขครับ ล่างก็เป็นล่างเด้อครับเด้อ ครับ เลขหลานชายครับ อันนี้เป็นชุดเต็มครับ ชุดเต็มของเพิ่นเข้าเต็มๆ แหละครับ เลขบ่หลายโตนะครับเนาะ ครับ เข้า 91 ครับ บ่ต้องกลับ บ่ต้องกลับเด้อครับเด้อ เลขหลานชายนะครับ ครับ ล่างเป็นล่างครับ สำหรับชุดที่แล้ว งวดที่แล้ว งวดวันที่ 16 พฤศจิกาก็เข้าครับ สลับกันครับ สลับกันงวดที่แล้วเนาะครับเนาะ ครับ งวดนี้เพิ่นเข้ามา เพิ่นจับมาให้ก็บน 7 กับ 0 แหละครับ ครับ 7 กับ 0 71 72 71 74 57 แหละครับ เพิ่นจับมาให้เนาะครับเนาะ สำหรับล่างเพิ่นจับ 1 กับ 3 แหละครับ 14 17 51 91 ครับ 91 กับเขาเพิ่นเต็มๆ เนาะครับเนาะ ล่างเป็นล่างครับ ชุดนี้ครับ งามครับ น่าติดตามครับ สำหรับเลขหลานชายเมืองอิสราเอลนะครับเด้อ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามนะครับเด้อ ครับ ของหลานชายเมืองอิสราเอลครับ ตามต่อนะครับเนาะ งวดวันที่ 16 ครับ วันที่ 16 ธันวา เอาเงินใส่ปีใหม่ครับ งวดนี้ งวดต่อไปเนาะครับเนาะ ครับ งามๆ ครับ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ ครับ อันนี้ปู่ 72 ครับ ปู่ 72 ก็เพิ่นได้ส่งมาให้เป็นตัวเลขครับ สำหรับเลขตารางของปู่ 72 ก็เข้าครับ เข้าหมดทุกตัวเลยครับ ขาด 7 อย่างเดียวครับ เนาะ 0 0 9 ครับ 09 เลขมันออก 097 ครับ 097 เนาะครับเนาะ ครับ 91 ของเพิ่นก็จับมาให้ครับนี่ครับ บนเพิ่นให้ 8 กับ 9 ครับ ล่างเพิ่นให้ 1 กับ 5 ครับ อันนี้สำหรับปู่ 72 นะครับเด้อ ครับ งามๆ ของเพิ่นเข้าครับ ของปู่ 72 เข้า 91 แหละครับ มันอยู่ล่างครับ อันนี้มันเป็นบน เพิ่นให้มาบน มันไปออกล่างเนาะครับเนาะ ครับ บ่เป็นหยัง สำหรับเลขหน่อยครับ สำหรับหน่อยๆ ครับ อันนี้ปู่สายล็อกครับ ปู่สายล็อก บนเพิ่นให้วิ่ง 9 ตัวเดียวครับ อันนี้ถือว่าแม่นเด้อครับเด้อ ถือว่าแม่น ให้ 9 ตัวเดียว 9 มาเลยครับ 98 91 94 ครับ ถือว่าก็มางามครับ เพิ่นให้ 9 ครับ เพิ่นบ่ให้แบบ 4554 จังซี้นะครับ เพิ่นให้มา 9 ตัวเดียวบน แต่มันออกล่างครับ เพิ่นให้มาก็ 9 จับคู่ เพิ่นจับคู่ 98 91 94 ครับ กลม 94 กับ 50 เนาะครับเนาะ ครับ ของเพิ่นก็เข้า 90 ของปู่สายล็อกเด้อครับเด้อ ครับ ติดตาม อันนี้ครับ ติดตามไว้ครับ ปู่สายล็อกเนาะครับเนาะ นี่ ปู่สายล็อกให้ล่างมาก็ 4 กับ 5 ล่ะครับ 4 กับ 5 มาจับคู่มาให้ก็บ่เข้าเนาะครับเนาะ ครับ ปู่สายล็อกเด้อครับเด้อ เข้าครับ ถือว่าโอเคครับ ปู่สายล็อกครับ ครับ สำหรับเจ๊อุดรครับ เจ๊อุดรเด้อครับเด้อ ขณะติดตามเจ๊อุดร เจ๊ใหญ่ในเมืองทองพุ้นล่ะครับ เพิ่นจับมาให้ครับ 1 ตัวเดียวครับ นี่คือความแม่นครับ คำว่า 1 ตัวเดียวครับ 1 ไปเลยครับ สิเอา 1 หยังก็ได้ครับ ข้างบน บน 7 ครับ จับ 7 มันก็ถืกอยู่ครับ 7 กับเขานะครับเนาะ กับ 7 กับ 0 นี่ครับ มันออก 097 ครับ เลขบน 097 ครับ อันนี้ก็ 87 ก็ถือว่าเกือบถืกเนาะครับเนาะ <laughs> ถือว่าเกือบถืก 67 6 กับ 9 ก็สิ 6 กับ 9 ก็ตัวเดียวกันนะครับ 6 กับ 9 เอา แล้วแต่จะพูดสิว่าไปเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ของเพิ่นก็เข้าเต็มๆ แล้วครับ เพิ่นจับคู่มาให้สำหรับล่าง ล่างเป็นล่างครับ 91 18 ครับ 18 18 บ่เข้าครับ เข้า 91 นะครับเนาะ 91 ครับ งามๆ สำหรับเจอุดร ติดตามไปเด้อครับเด้อ ครับ กดติดตามไว้ครับ เขา นี่เป็นเจอุดรนะครับเด้อ ครับ ฝากไว้ครับ นี่เป็นโค้งสุดท้ายของอิสราเอลครับ จับมาก็บ่ถืกครับ บนเพิ่นก็ให้เป็นบนเป็นล่างครับ จับคู่มาให้ก็ 67 ครับ ก็บ่เข้าเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นหลานชายเมืองอิสราเอลครับ สำหรับโค้งสุดท้าย อันนี้เลขพ่อแขกครับ พ่อแขกพยายามเด้อครับเด้อ เพิ่นสิจับหลัก 7 มาให้ครับ ครับ 79 มันออกเนาะครับ มันออก 79 ครับ วิ่ง 7 อย่างเดียวครับ เลขพ่อแขกก็บ่หลายตัวครับ จับเบิ่งคักๆ พิจารณาเบิ่งคักๆ เด้อครับเด้อ เลขพ่อแขกครับ เข้าครับ เข้าเลขวิ่งครับ วิ่งเข้าตลอด งวดก่อนเพิ่นก็ให้ 9 คือกันครับ ของพ่อแขกเนาะ อันนี้ของปู่ขุนโค้งสุดท้าย 911 เพิ่นให้มาเนาะ เพิ่นให้มาหลาย วิ่งรูดเพิ่นให้ 0 1 2 ก็บ่เข้าเนาะครับเนาะ ของปู่ขุนครับ ปู่ขุนเด้อครับเด้อ อันนี้เซียนนอนนาครับ เซียนนอนนามั่นใจหลายครับ พลาดจาก 8 เป็น 9 เนาะครับเนาะ จาก 8 เป็น 9 ครับ เพิ่นให้มาล่าง 0 ตัวเดียวครับ จักสิใส่ตัวใดแน่ครับ 0 เพิ่นเอาให้ 00 มาครับนี่ครับ 00 มันจะออก 0 097 ครับ ก็เพิ่นเอาให้บน 81 ก็ถือว่าเลขมันงามครับ งาม มางามครับนี่ เลขครับ จับ 8 กับ 1 ครับ ล่างให้ 0 มันออก 991 ครับ ล่างครับ เนาะครับ เอาติดตาม ติดตามกันไปเรื่อยๆ สำหรับเซียนนอนนาด้วยครับเด้อ ครับ อันนี้เลขมีที่มาครับ เลขมีที่มางวดนี้ของเพิ่นให้มา 7 ครับ 7 กับ 3 ครับ 7 กับ 3 ก็อย่าถิ่มอย่าปาเพิ่นนะครับเด้อ เลขมีที่มาครับ เข้า 7 ครับ เข้า 7 ครับ จับคู่มาให้เพิ่นบ่ถืกซื่อๆ ครับ 87 เนาะครับเนาะ จับบ่ถืกหลักครับ มันออก 97 097 ครับ ก็ 1 กับ 0 ล่างครับ 1 กับมาครับ ถือว่าเลขวิ่งมันดีครับ เลขมีที่มานี่ครับ เลขมีที่มาล่างเพิ่นให้ 1 กับ 0 ก็เข้า 1 แล้วครับ เข้า 1 มาเนาะ เลข 1 มาครับ 1 มาครับ โอเคครับ อันนี้เลขมีที่มาเด้อครับเด้อ ครับ อันนี้เป็นของลับเมืองชลครับ ของเพิ่นแท้แน่นอนเลยครับ อันนี้ของแท้ครับ 99 29 20 89 ครับ งาม สุดยอดเลยครับผมว่านี่ครับ เพิ่นให้ 9 มาตัวเดียวครับ สำหรับผู้ใดให้เลขวิ่งมาตัวเดียวนี่ถือว่าเพิ่นมั่นใจครับ เลขวิ่งสองตัวนี่ครับ ก็เฮาก็ไปจับคู่บ่ได้เนาะครับเนาะ ครับ ล่างเพิ่นก็ให้ 4 มาครับ อันนี้เพิ่นให้ 9 มาครับ ถือว่างามครับ เลขลับเมืองชลครับ ติดตามไว้เด้อครับเด้อ ครับ อันนี้เป็นล็อกเงินล้านของปู่ขุนครับ เพิ่นให้ 4 กับ 9 ครับ เข้าเลขวิ่งเพิ่นเนาะครับเนาะ วิ่ง 4 กับ 9 9 ล่างครับ ผมมาให้เลยครับ แม่นครับ ถือว่าแม่น ถือว่าเก่งครับ สูตรนี้ ล่างเพิ่นก็เน้น 9 อย่างเดียวครับ บนเพิ่นให้ 4 เนาะ เพิ่นกลมให้ 4 ครับ อันนี้เลขปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ ฝากไว้นะครับ ครับ ครับ สรุปแล้วเนาะครับเนาะ สำหรับทุกอาจารย์ที่อาจารย์เข้ามาเนาะครับ ก็ฝากไว้ครับ สำหรับปู่กูแก้วครับ ปู่กูแก้วเด้อครับเด้อ ฝากไว้ครับ เลขเพิ่นก็พลาดมาหลายงวดแล้ว แต่ว่างวดนี้เลขเพิ่นเริ่มเข้าแล้วครับ จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ เลขปู่กูแก้วเนาะครับเนาะ ครับ ก็มีหลายอาจารย์แหละครับ ที่เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ ครับ ครับ อันนี้เป็น กับมื้อนี้แหละครับ ยังบ่ทันออกนะครับเด้อ ครับ สำหรับลาวพัฒนาครับ มื้อนี้เป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ มื้อนี้วันที่ 1 ครับ วันศุกร์ที่ 1 ธันวา 66 ครับ อันนี้ของเซียนนอนนาครับ ครับ เพิ่นให้ 7 กับ 4 ครับ เน้น 7 ครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งครับ สำหรับผู้ใดติดตาม สำหรับลาวพัฒนาครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ลาวพัฒนาเพิ่นให้ 7 กับ 4 ครับ 70 73 78 ครับ งามๆ ครับ 44 77 ครับ ครับ สำหรับลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ฝากไว้ครับ อันนี้เป็นของปู่ขุนครับ ลาวพัฒนา เลขเคียงของเพิ่นก็ 1 2 3 4 7 8 79 ครับ 79 โทษครับ จับมาให้ก็ 14 21 นะครับ เน้นมากเลย 34 ครับ ตัวรองครับ 72 เนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ครับ ขอแสดงความดีใจนะครับ สำหรับ FC ผู้ใดถืกครับ สำหรับรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ เลขรัฐบาลไทยครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ เชียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับ เหลืออีกชุดหนึ่งครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ 2 ทุ่มครับ ขอให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนสุขๆ หมานๆ นะครับเด้อ ครับ คลิปนี้พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ